ตีแค่ตัวเดียว
ไม่แล้วมันนอนนานไหม
นานนานหลับไปเลยอะหลับไปเลย ไม่รู้ไงแต่มันเป็นสะกิดแม่ง ม่วงนะแต่ตัวปกตินี่ไม่ค่อยเด็ดหลับ
ไม่เจ้าหนึ่งโมง
เอาไงใจพี่เปิดอันตีก่อนไหม หรือว่า
ไม่ต้องเลยพี่
ไม่ต้องกันนะเดี๋ยว worst case นะ
ไม่ต้องหรอก ล่อมาทีละตัวก็ได้พี่
ไอ้ยี่ใครวาร์ปมาหน้ากูวะ
เอ้าไอ้เหี้ยมันไม่สนใจกูสนใจพระเอกว่ะ
สู้กับแม่งถึงใจนี่อยู่
เฮ้ย เสียตายตัวนึง
อ๋อไม่ยาวยี่ตีไม่ถึง
ยิบหายแล้วไม่มานาพอไหมเนี่ย
บ้าบอ
เอ้ยมันติดหลับแล้วอยู่นี่พี่
ใช่มันติดหลับไปอยู่แต่ว่าไอ้ตัวนี้ไม่ได้ติดยากกว่าตัวนู้นนะ ว่าละดีนะ มินันทนาการได้นายแม่งมานาไม่พอโอ๊ย เอ้ยชิบหายแล้วกู โอ๊ย
เฮ้ยเอ้า
โอ้โหกูว่าละ ตีไปตีไปพระเอก ม่วงมันเนี่ย ม่วงว่ะ อีกแล้วเหรอ
ถ้าฟ้ามันเหลืองมันน่าจะม่วง
จะให้พี่ จะให้พี่อันติเลยไหมหรือว่ายังไง
มันจะต้องล่อมาทีละตัวแล้วเราลุมฆ่ามันให้ตายเหมือนเดิมใช่แล้วก็วิ่งเข้าไปนี่แหละ
รอมาก่อนนะใช่ใช่ แต่ ตัวเนี้ยมันจะไอ้นี่มัน จะหลับได้ง่ายกว่าตัวนู้น เหี้ยพระเอกกูจะแพ้รี่อย่างเดียวเลย
ปาดเลยพี่ปาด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 
ผ่านแล้ว
หลับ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 มันหลับแล้ว
โอ้ยโทษ เฉย
มันหลับแล้วเมื่อกี้
โอ้เฮียแม่ง สวย ถอยหมอน
อ๋อ เมื่อกี้มันหลับแล้วผมลืมไป
เออ ไม่เมื่อกี้ริเวอร์บัตรพี่มันก็ไปโดนอะสกิปไปโดน
วิ่งมาวิ่งมาแล้วตัว
เอาริเวอร์ว่าจะได้ปาดถือว่าอันนี้กว่า
มาแล้ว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  เฮ้ยสวยเอาว่ะพระเอกกูว่ะ
สวย
สวย
ถอย
ทิม สวย
ไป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  กูเริ่มแพรรี่เป็นจังหวะละ
เอ้ยนี่เพลลี่ไม่ได้นะโอเค กรีดอะไรนักหนาวะ โอ้ย
เอาแล้ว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 
โอ้แยกเลยแม่งเดี๋ยวลงหัวอีก โอ้ไม่แล้วตรงนี้เลยระวังนะ ปึ๊บมามีคลื่นเหมือนกระโดดได้นะคลื่นอ่ะ
ใช่กระโดด โดดเฉียงหลบได้ พยายามวิ่งไปข้างๆอ่ะหลบมันอ่ะ อย่าวิ่งเข้าใส่โดน
ระวังไข่ระวังไข่ หนึ่ง
กูใช้ตะขอไว้เป็นประโยชน์
สอง กูว่าแล้วกูเตือนคนอื่นกูโดนเอง
ฮะ
โอ้
ฮะ
<laughs> พระเอกพระเอก
มันคานทีเดียวตายเลยเหรอวะ ถ้าคานหลบไม่เป็นจริงๆ พิษมันใหญ่เกินไป
กูยังไม่เห็นโดนเหี้ยเลย
ก็มันคานมาหากูดิ
อุ้ยเหี้ยกูโดนละ
โอเคมันอยู่ขอบนี้มันอยู่ขอบนี้โอเคสวยอยู่สวยอยู่
เออ
ใช่ดึงได้ดึงได้ดึงได้ระวังเลือดแตกนะ โอ้ยกูจะบ้าตายกับแม่ง
มามึงวิ่งมาไอ้สัตว์ มึงวิ่งมา มึงวิ่งมาไอ้เหี้ย กูจะแพรรี่มึง วิ่งมาอีดอกวิ่งมา
มาตัวเดียว
อ้าวเหี้ยไม่ได้เล็งกูนี่วะ
เดี๋ยวกู
ถอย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 วิ่งตามเจแล้วกันวิ่งตามเจ มา วิ่งตามเจนะวิ่งตามเจนะ มันตายแล้ววิ่งตามเจวิ่งตามเจเจนำเจนำเออแค่นั้นแหละ
โอเคหลับไปแล้วตัวหนึ่ง สวย เอ้าลุกเหรอ
มันหลับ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 
เฮ้ยหลับมันหลับมันหลับโอเคโอเค
รอตัวหน้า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 
มันหลับมันหลับมันหลับ
มันหลับมันหลับสวยสวยสวย
มันหลับตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็หลับ
มามา
เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
ไม่หลับไม่หลับไม่หลับมาแล้วพระเอกระวัง หลังมา
เออเออ
พื้น
โอ้ยเชี่ย
ออกก่อนออกก่อนออกก่อน เสียกระบวน
มันวิ่งใส่ออกเลย
ตายนาย เฮ้ยพื้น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 
โอเคเฟสสอง
อยากไปท่าคานมันเลย
ใช่ใช่ใช่
ตรงไหนวะเนี่ยเอ้ยตรงนี้ตรงนี้เชี่ยเอ้ยเหมือน
น่าเกลียดที่ผายเชี่ย
โอ้ยเฮียซาเฮียนี่
เล็งไอ้นายวะ ฝั่งนู่น
เนี่ย ขา hitbox มันใหญ่เกินว่ะหลบไม่ได้
โอ้ยยังมึงตายตรงกลางเลย
มันคันแล้วมันตัวทีจะตาย
ไม่ได้ ไม่ได้ว่ะซิก
ได้ แต่พี่มาหาผมอ่ะได้
ไม่ได้กูเข้าไปหามึงกูตายดิ
ชุบไปไหวพี่ชุบไปไหว มันต้องคำรามก่อนเลย
มาแล้วบอก
ว่ามันจะวิ่งมา
เอ้ยท่าที่พื้นท่าที่พื้น
ได้อยู่
ไปหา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 
เออเห็นละ เฮ้ยชิบหายละ
โอ้โหนี่น่าเกลียดที่ผ่านเลย ตีเร็วไม่พอแม่งตีไกลด้วยนะ เหี้ยถ้าห้องมันอะ ทำมันเดิมนั่นแหละ
พระเอกระวัง
เราฆ่าเสียตัวแล้ววิ่งถอยไปเข้าชุบต่อนี่ก็ได้พี่
แก็บ
ว่างๆถอย มันไปตรงนี้ตรงกลางโดนลุมนะ
เฮ้ยสวยสวย
เอกช่วยหน่อยพระเอก
ขึ้นมายาก็หมดเลยดิประเด็น
เหี้ยอะไรวะเนี่ย อุ๊ย
หน้าหลัง เราโดนหน้าหลัง
สวย
ไป
เออรู้
ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่นี้ไม่โดนอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรเอาแม่ไหม
ไปไป
เออเห็นละ เล่นเข้าไปแล้ว สวย มึงเอาจัดเลยว่ะพระเอกกู
พี่เขียนไอ้นี่สแต็กซี พี่แม่ตาย
เออรู้แล้วรู้แล้วกูรู้แล้ว <laughs> กูรู้แล้ว ตียังไม่มาว่ะ
เป็นไงวะ
กระโดดกระโดด
เฮ้ย โอ้ยเย้กู
สวย
กันเหนียว อุ้ยเย้ย โอ้ย
โอ้
เดี๋ยวบอกว่าไม่ใช้นี่อีกรอบอ่ะ
ใช่รอบนึง
โอ้ยเว้ย
เฮียแล้วตรงนี้เลยแม่งจังไรจัดเลย ชิบหายแล้ว
หลบก่อนเพื่อน
เออไม่โดนหรอกเฮียกูเรียนมา
กูขึ้นมากูกลัวกูจะโดนไงประเด็น
ไม่ได้ไม่ได้ใคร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  ไข่สามลูก
พี่ระดับผมแล้ว
เออเอา
ถ้าขาเนี่ยหลบยากใช่ป่ะเลย
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้โห
อุ้ยเยอะ
ชิบหายแล้วยาพี่หมดแล้ววะ
ถอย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 
ฮิตบ็อกปัญญาอ่อนใช่ป่ะ
เยอะ
คานมาได้ปะ
พี่แม่ถอยไปพี่
คานมาได้ปะ
ผมคานไปหาพี่อยู่
คานออกมาคานออกมา
โอ้ยเหี้ยตรงที่มันไอ้นี่
เฮ้ยแม่ง
ขอให้ตรงที่ปักมันไม่ใกล้พี่อ่ะเอ้ยให้มันไปใกล้ๆพี่อ่ะพี่มันชุบผมทัน
ได้ พี่มีอันติอ่ะ
แต่ต้องรอดูว่ามันปักตรงไหน
คือตอนคือพี่มีอันติแต่ว่า เห็นตัวมันปะ
พี่ชุบผมไปได้ผมมียาตัวหนึ่ง
อยู่ตรงผมเลยแหละ
เออ
ไม่เอาเลย
เออสวย เอ้ยหรือว่าพี่ไหว
ไม่ไหว
พี่ชุบเอกก็ได้พี่เดี๋ยวเอกจะโชว์อะไรให้ดู
มาพี่
เชื่อ
ไม่ไหว เอาอะไรไปไหวอะกลัวอะไรไปไหวอะไม่ไหว แต่มันก็น้อย